มาดูทาวน์โฮมสวยๆค่ะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน มีจุดรองรับ EV Charger ด้วย ทำเลดีใกล้ถนนใหญ่ เดินทางง่ายมาก สวัสดีค่ะ นี่คือ Homevisit นะคะ วันนี้พามาดูทาวน์โฮมซีรีส์ใหม่ค่ะ ในโครงการ พี เรสซิเด้นท์ เพชรเกษมเศรษฐกิจค่ะ นี่ไง โอ้โห คือการออกแบบของเขาเนี่ยมีความ modern เรียบง่าย แต่ว่าดู cozy แล้วก็อบอุ่นจริงๆ พื้นที่ใช้สอยด้านในนะคะทำได้ดีมากรองรับการอยู่อาศัยที่สะดวกสบายได้อย่างแน่นอน เพราะว่าทาวน์โฮมของที่นี่หน้ากว้าง 5.4 เมตรนะคะ ขนาดที่ดินมาตรฐานเนี่ยเริ่มต้นประมาณ 18 ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน 124 ตารางเมตร โอ้โห ฟังก์ชันเนี่ยจุใจเลยทีเดียวแหละ ก็คือ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็ที่จอดรถ 2 คันนะคะ จะเห็นว่าบริเวณโรงรถเนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะให้ความลึกเพิ่มมากขึ้นเป็นพิเศษนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถจอดรถปิกอัพคันยาวๆ หรือว่า SUV คันใหญ่ๆ ในรั้วของทาวน์โฮมเราได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็รวมถึงมีจุดสำหรับรองรับการติดตั้ง EV Charger เอาไว้ให้เสร็จเรียบร้อยเลย โอ้โห ใครใช้รถยนต์ไฟฟ้านะ ชาร์จรถได้สบาย ไปดูข้างในค่ะ นี่ค่ะ โอ้ น่าอยู่จังเลย นี่คือบรรยากาศภายในทาวน์โฮมของ พี เรสซิเด้นท์ เพชรเกษมเศรษฐกิจนะคะ จะเห็นว่ามีความปลอดโปร่งเนาะ มองไปทางไหนก็สบายตา เพราะว่าทั้งประตูด้านหน้าแล้วก็ประตูที่อยู่ด้านหลังนะคะ จะเป็นบานเลื่อนกระจกเขียวตัดแสงขนาดใหญ่เลยแหละ รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ แล้วก็อย่างที่เคยบอกบ่อยๆค่ะ การเลือกซื้อทาวน์โฮม ถ้าเกิดว่ามีโอกาสแล้วก็ budget ถึงแล้วก็นี่เลือกห้องริมค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้หน้าต่างด้านข้างเพิ่มเข้ามา โอ้โห ยิ่งสว่าง ยิ่งปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นไปอีก อ่ะ ทีนี้มาดูแปลน layout ของบ้าน จะเห็นว่าเป็นพื้นที่เปิดโล่งทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลัง เพราะฉะนั้นแบบนี้เนี่ยเราจะสามารถจัดแจงพื้นที่การใช้ชีวิตได้ง่ายเลย mock up บ้านตัวอย่างทำให้เห็นว่าโซนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ living เป็นห้องนั่งเล่นของครอบครัว ซึ่ง sizing เนี่ยเราสามารถเพิ่ม armchair ตรงนี้ได้อีกหนึ่งตัวนะคะ มีโต๊ะกลาง แล้วก็ผนังด้านนี้ก็ built-in ชั้นวางทีวี ชั้นวางข้าวของต่างๆได้ อันนี้แล้วแต่นะ เรื่องของการ decorate เรื่องของรูปแบบเฟอร์นิเจอร์ เจ้าของบ้านจัดเลือกมาได้เลยค่ะอ่ะ ด้านในต่อเนื่องกัน เห็นไหมคะ จะเป็นส่วนของโต๊ะอาหารนะ 4 ที่นั่งเนี่ยกำลังลงตัว แล้วแต่เลยค่ะ คุณอยากจะจัดแบบไหน จะเป็นที่นั่งแถวยาวแบบนี้ก็ได้ ทำได้หมดเลย แล้วก็อีกด้านหนึ่งของโต๊ะอาหารมีห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่างด้วย มาดู โอ้ นี่เป็นส่วนของห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่างนะคะ มีผู้สูงอายุจัดได้เลยนะ สะดวกสบาย ปลอดโปร่งด้วยล่ะ หน้าต่างด้านหลังก็มี หรือความเป็นอเนกประสงค์ก็คือ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์เจ้าของบ้านค่ะ นี่อย่างบ้านตัวอย่างเนี่ย เป็นห้อง game room นะคะสำหรับเด็กๆ โอ้สวยมาก หรือว่าจะเป็นห้องทำงานส่วนตัว ห้องออกกำลังกายก็ยังได้ มีชุดยกน้ำหนัก weight ดัมเบลหรือว่าเป็นห้องโยคะได้หมดเลย แล้วก็ความสะดวกสบายก็คือถ้าตรงนี้เป็นห้องนอน ด้านข้างมีห้องน้ำด้วยค่ะ มาดูกัน นี่ค่ะ ห้องน้ำอยู่ชั้นล่าง ใกล้กับห้องนอนที่ 4 แล้วก็ฟังก์ชันครบเลยนะ มีทั้งโซนแห้งแล้วก็พื้นที่ shower แยกกันได้ชัดเจนแบบนี้ใช้งานสะดวกแล้วก็ดูแลความสะอาดง่ายค่ะ พัดลมดูดอากาศติดตั้งไว้ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็สุขภัณฑ์ในห้องน้ำเนี่ยของดีนะกรัด โอเคอ่ะทีนี้ไปดูหลังบ้านกัน นี่คือลานซักล้างหลังบ้านนะคะ มาตรฐานตรงนี้เนี่ยจะเป็นประตูบานเลื่อน กระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ ๆ เหมือนหน้าบ้านเลยค่ะ แล้วส่วนของหลังบ้านนะคะ มาตรฐานก็คือจะปูกระเบื้องไว้ให้ จะมีผนังที่สูง 3 ด้านไว้ให้ เหลือแค่หลังคาเท่านั้นเองที่เราสามารถเลือกเข้ามาตามแบบที่เราชอบ รวมถึงเรื่องของการตกแต่งชุดครัวต่างๆเนี่ย แล้วแต่เลยแต่ว่าบ้านตัวอย่างเนี่ยทำสวยเนาะไอเดียดีมีทั้งส่วนของห้องครัวแล้วก็ส่วนของ laundry ครบเลยทีเดียวแหละ ใช้หลังคาโปร่งแสงแบบนี้นะคะทำให้ห้องครัวของเราเนี่ยสว่าง แล้วก็แสงสว่างเข้าไปในตัวบ้านได้อย่างเต็มที่ด้วย สวยจริงๆ ขึ้นมาบนชั้น 2 แล้วนะคะ layout ที่เขาแบ่งไว้ก็คือ 3 ห้องนอนกับ 2 ห้องน้ำ ส่วนห้องนี้คือ Master Bedroom ค่ะ อยู่โซนหน้าบ้าน แล้วก็ส่วนที่ชอบก็คือเพดานบนชั้น 2 เนี่ย2เมตร90 เซนนะคะ ได้ความปลอดโปร่งเพิ่มมากขึ้น แล้วก็รวมถึงหน้าต่างขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าทำให้ห้องนอนของเราเนี่ยน่าอยู่น่าสบายจริงๆ เห็นไหมคะ เตียง king size วางได้ ปลายเตียง built-in ชั้นวางทีวีได้ มีพื้นที่สำหรับตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่แบบนี้ โต๊ะเครื่องแป้ง คือครบหมดเลย เพราะว่าห้องนี้ได้พื้นที่เต็มหน้ากว้างของตัวบ้าน 5 เมตร 40 เซน แล้วก็รวมถึงห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom มีครบเลยทีเดียวแหละ หน้าโถงบันไดนะคะก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำที่ห้องนอนที่ 2 และ 3 แชร์ร่วมกันก็คือใช้งานสะดวกสบายทั้งคู่ แยกโซนแห้งมีพื้นที่ shower ชัดเจน แล้วก็ห้องนี้โอ้โห หวานมาก ต้องเป็นห้องลูกชาย อุ้ยไม่ใช่ ห้องลูกสาวอย่างแน่นอนค่ะ การตกแต่งเนี่ยแล้วแต่นะคะ แต่ว่า sizing ของทั้งสองห้องเนี่ยจะใกล้เคียงกันเลย อยู่สบายทั้งคู่ค่ะสำหรับเฟอร์นิเจอร์ห้องนอน 3.5 ฟุตนะคะ เห็นไหมเราสามารถมีส่วนของโต๊ะทำการบ้านของเด็กๆ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยเลย เดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงว่าเขาแต่งแบบไหน เอาไว้เป็นไอเดียของเราค่ะ นี่ค่ะ โอ้ เห็นไหม เรื่องของการใช้สีสันเนี่ย มันจะทำให้ feeling เนี่ยรู้สึกแตกต่างกันได้เลย เนี่ยก็เป็นห้องลูกชายชัดๆเลยค่ะ หรือถ้าสมาชิกไม่เยอะนะคะ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ แล้วแต่เจ้าของบ้านเลย อาจจะเป็นห้องทำงานส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ห้องพระได้หมดเลยค่ะ ทำเลที่ตั้งของโครงการ พี เรสซิเด้นท์ เพชรเกษมเศรษฐกิจเนี่ยต้องถือว่าอำนวยความสะดวกในการเดินทางได้ดีนะคะ เพราะว่าตัวโครงการเนี่ยเข้ามาจากถนนเศรษฐกิจ 1 เข้ามาในซอยวัดท่าไม้แค่100 เมตรเท่านั้นเองค่ะ โอ้โห แล้วก็บริเวณปากซอยเนี่ยคึกคักนะ ร้านสะดวกซื้ออาคารพาณิชย์ต่างๆ เพราะฉะนั้นของกินของใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยหายห่วงเลยทีเดียวแหละ แล้วก็พอขยายรัศมีออกไปอีกนิดนึงถนนหลักเพชรเกษมค่ะ ห่างจากบ้านเนี่ยประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ในโซนนั้นเราก็สามารถไปห้างสรรพสินค้าไปโรงพยาบาลไปโรงเรียน การเดินทางเชื่อมโยงถึงกันเนี่ยทำได้ไม่ยากค่ะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการจัดไว้ให้ครบนะคะ มีพื้นที่สีเขียว มีสวนพักผ่อน มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ มี fitness room มีรปภ.ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็รวมถึงกล้อง CCTV เนี่ยจะติดตั้งในทุกจุดที่สำคัญทั่วทั้งโครงการเลยทีเดียว ทาวน์โฮมซีรีส์ใหม่ที่เราเห็นกันไปอยู่ในส่วนของเฟสที่ 2 นะคะ เพราะว่าเฟสแรกเนี่ยขายหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เชื่อว่า 130 ยูนิตของทาวน์โฮมซีรีส์ใหม่เนี่ยจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เพราะว่าเรื่องของการออกแบบเราเห็นไปแล้วค่ะ รายละเอียดสวยทั้งภายนอก แล้วก็มีความอยู่สบายภายในบ้านด้วย โอ้โห ปลอดโปร่ง หน้าต่างประตูเนี่ยเป็นกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ฟังก์ชัน layout พื้นที่ภายในเนี่ยรองรับการอยู่อาศัยที่สะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่ครอบครัวใช้เวลาร่วมกัน หรือว่าชีวิตส่วนตัวของสมาชิกในบ้านแต่ละคนลงตัวมากๆเลย ถ้ากำลังหาบ้านหลังใหม่นะคะ ในโซนของสมุทรสาคร กระทุ่มแบน หรือว่าเพชรเกษมอ้อมน้อยเนี่ยเข้ามาดูที่นี่ค่ะ พี เรสซิเด้นท์ เพชรเกษมเศรษฐกิจ วันนี้ขอบคุณมากๆที่ตาม สวัสดีค่ะ